สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ พวกวันนี้นะคะ พวกเราจะมาสัมภาษณ์เด็กโรงเรียนสตรีพัทลุงกัน ว่ารู้จักเครื่องดนตรีไทยประเภทอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ เอ่อ มาจากห้องไหนชื่ออะไรคะ
มาจากห้องเอ่อสามทับหนึ่งชื่อ ธานิชานาคพิมายใบตองค่ะ
ช่วยบอกเครื่องดนตรีไทยประเภทสีให้หน่อยได้ไหมคะ
เอ่อก็จะมีพิณเปี๊ยะ ซึ่งเอ่อพิณอีสานจักเข้เป็นต้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะมาจาก
คุณได้ยินเหรอ
ค่ะ เอ่อรู้จักเครื่องดนตรีไทยประเภทสีอะไรบ้างคะ
รู้จักซอด้วงกับซออุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่ออะไรคะ
ครูชื่อครูสุนิสารัตนพันธ์ค่ะ หรือว่าครูแต้ว
คุณครูสอนวิชาอะไรคะ
ครูสอนวิชาสังคม แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ของน้องม สอง ค่ะ
คุณครูรู้จักเอ่อเครื่องดนตรีไทยที่เกี่ยวกับประเภทตีอะไรบ้างคะ
อ่าก็จะมีขิม มีระนาดเอก มีฆ้องวง มีอ่าฉาบ แล้วก็มีฉิ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่าได้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะมาจากห้องไหนคะ
ชื่อใหม่ค่ะ มาจากห้องสองทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาถามเรื่องขอบอกชื่อเครื่องดนตรีประเภทเป่าเครื่องดนตรีไทยมาค่ะ ค่ะจะได้
ปี่ชวา ปี่มอญ ปี่เปียโนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ